ร้าน HP Superbike สวัสดีครับ วันนี้มาดู Honda นะครับ เป็นตัว ซี บี หกห้าศูนย์ โครงแดงนะครับ มาดูคาร์บอนนะครับ คาร์บอน คาร์บอนนะครับ ท่อคาร์บอนนะครับ ครอบโซ่ก็คาร์บอนนะครับ กันรอยก็คาร์บอนนะครับผม ยางใช้ได้ยาวๆอยู่นะครับ มาดูเลขไมล์กันครับ นี่เป็นของ biker นะครับ เลขไมล์ที่สองหมื่นหกนะครับ ชุดแต่ง biker นะครับ มี crash bar กันเครื่องนะครับผม โครงแดงหายากนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับผม มาดูได้ที่ร้าน HP Superbike เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด นะครับ หนองแขม โทรสอบถามได้นะครับ มาไม่ถูกโทรสอบถามได้ครับผม